สวัสดีครับ ผมบุญศักดิ์ เกียรติจรูญเลิศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคัมเวล คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนครับ ในการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกดิจิทัลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ว่าเรื่องของ ทรัพยากรมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทจะต้องปรับปรุง transformation หรือเรียกว่า digital transformation ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกนี้ได้ และก็ทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลง กระบวนการตั้งแต่การผลิตนะครับ จนไปถึง การบริหารทางสินค้าไปถึงการตลาดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับไปสู่โลกของดิจิทัลนะครับ การผลิตเราต้องเป็นดิจิทัลมากขึ้นหรือเป็น smart plant นะครับ แล้วก็มาเป็น smart logistics smart office นะครับ เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเป็น computer base มาสู่เรื่องของ Cloud Service นะครับ แล้วก็ทำให้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงอย่างมากเลยก็คือเรื่องของคนนะครับ เราต้องทำอย่างไรที่เราสามารถที่จะดึงคนที่มีศักยภาพมาร่วมกับองค์กร เพื่อทำให้บริษัทเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนได้ครับ ก็ขอบคุณฮะก็ดีใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับรางวัลไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ